สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิงบลูเบอร์รี่ฟินแลนด์นะคะ ที่คนไทยมาเก็บขายสวีเดนฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้ก็เขาฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ วันที่ 6 กันยาแล้ว บลูเบอร์รี่อาจสิซ้ำน้ำค่ะ อาจสิแบบว่ามีน้ำหลายค่ะ ฝนตกเนาะค่ะเนาะ ปกติถ้าให้ดีก็เก็บช่วงกลางเดือนกรกฎาล่ะค่ะ ปลายเดือนกรกฎานี่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังได้อยู่พี่น้องก็ยังได้อยู่ ก็ ถือว่าบ่ซ้ำ ก็ถือว่าบ่เละปานใดค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังคิดว่าถ้าเอาไปขายก็ยังสิได้อยู่ค่ะ ช่วงเดือนที่ผ่านมาแม่สมเห็นเพิ่นโพสต์ขายเนาะค่ะ เห็นเพิ่นโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กนะคะ ตลาดเฟซบุ๊กถังละ50 ยูโร ประมาณ1,900ค่ะ บางเจ้าก็ขาย60 ยูโรถังหนึ่ง10 ลิตรเนาะค่ะ ต้องทำความสะอาดก่อน นี่ค่ะ แต่หมากบลูเบอร์รี่จะแพงกว่าหมากสีแดงเนาะค่ะ หมากสีแดงหมากไอ้ลิงงอนเบอร์รี่จะถืกกว่า บลูเบอร์รี่ป่าจะราคาแพงกว่าค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะป่าเป็นป่าสนนะคะ ป่าสนโล่งๆจังซี่จักหน่อยค่ะถ้าป่าทึบมันจะบ่มีบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ ตามพื้นนี่มีเบิดเลยพี่น้องนี่ ตอนนี้เขาฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ใบมันหล่น นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะ ใบบลูเบอร์รี่ก็โลนแล้วค่ะ เพราะว่าวันที่ 6 กันยาแล้วค่ะ แต่ว่าก็ดีอย่างค่ะบ่มีใบตักง่ายแน่ แต่ว่าลูกก็อาจสิอวบน้ำแน่ค่ะ เพราะว่ามันสุกโดนแล้วเนาะค่ะ เห็นแล้วค่ะ ลักษณะป่าก็เป็นป่าสนแบบนี้แหละพี่น้อง ต้องป่าโล่งๆแน่ ป่าทึบก็ บลูเบอร์รี่บ่ขึ้นค่ะ อันนี้ก็เห็ดเนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะบลูเบอร์รี่ป่า บ่แม่นแบบเดียวที่เพิ่นขายในห้างบ้านเฮาเด้พี่น้องคนละแบบ อันนั้นแบบเพิ่นปลูกเอาเนาะค่ะ อันนี้แบบธรรมชาติที่คน ไทยมาเก็บฟินแลนด์สวีเดนค่ะ นี่เนาะค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ